1ิบ ต้นไม,ม้ต้องห้ามต้นไม้ที่ไม่เป็นมงคลต้นไม้ที่ไม่ควรนําเข้าบ้านอับโชคขัดโชคลาภต้นไม้ไม่เป็นมงคลต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้านมีความเชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นไม้นี้แล้วจะนําความเดือดร้อน verses, วุ่นวายหรือความไม่สบายใจมาสู่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านปลูกต้นไม้นี้แล้วไม่เป็นมงคลจะนําสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่บ้านผิดหลักคงจุ้ยบ้านที่ดีขัดวงจุ้ยบ้าน ร่ำรวยขัดทรัพย์ขัดโชคลาภวันนี้จึงขอนำเสนอต้นไม้ที่มีความเชื่อกันว่า ไม่ควรปลูกไว้ในบ้านมีดังต่อไปนี้ 1. ต้นมะละกอต้นมะละกอเชื่อกันว่าชื่อของมะละกอไม่ค่อยจะดีชื่อไม่เป็นมงคลน,นักเนื่องจากตั้งแต่โบราณเชื่อว่าชื่อมะละกอนั้นชื่อคล้ายมะระแปลว่าตายและคําว่ามะละกอเหมือนกับการแตกออกเป็นกอรหรือละแปลว่าแตกแยกออกจากเผ่าจากกอฉะนั้นหากบ้านไหนปลูกต้นมะละกอ เอาไว้บริเวณบ้านเชื่อกันว่าบ้านหลังนั้นจะไม่มีความสุข ก็จะส่งผลให้คนภายในบ้านไม่มีความสุขเพราะลูกหลานจะแตกแยกออกไปไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกันขัดแย้งกันทะเลาะเบาแว้งกันจึงห้ามปลูกต้นมะระกอภายในบริเวณบ้านแต่ถ้าหากอยากจะปลูกมะละกอไว้เพื่อรับประทานก็ควรปลูกไว้ริมรั้วข้างนอกบ้านจะดีกว่าหรือในส่วนไกลบ้านออกไป2 ต้นมารุมต้นมะรุมเป็นต้นไม้ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณส่วนใหญ่นิยมคุ้นเคยกันนำมะรุมมาทำแกงสม้มแต่คนไทยตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อกันว่าหากมีต้นมารุมอยู่ในบ้านจะทำให้มีเรื่องมะรุมร้าเดือดร้อนวุ่นวายอยู่เสมอไม่รู้จักจบสิน้นเกิดเรื่องกรุ่มใจมีเรื่องร้อนรุมสุมวรวงอาจจะมีผู้คนมารุมคมเพงมีเรื่องร้ายร้าย หมกระนามรมร้อมเข้ามา ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านอยู่ไม่เป็นสุขบ้านไม่มีความสุขและอีกอย่างก็คือชื่อของต้นมะรมุมพร้องจองกับคำว่ามะรุมรมะตุ้มซึ่งแปลว่าความวุ่นวายทำให้มีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามารมกระนำเข้ามาจนอยู่ไม่เป็นสุขฉะนั้นต้นมะรมุมจึงถือว่าเป็นไม้ไม่เป็นมงคลไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้านจะเป็นการดีที่สุดค่ะ สต้นโพต้นโพไม่ใช่ต้นไม้อัปมงคลแต่ก็ไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้านเพราะเนื่องจากเชื่อกันว่าต้นโพเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะเหมาะสำหรับที่จะปลูกตามวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าโดยทั้งนี้ได้แก่ต้นโพต้นไซต้นมะขามและต้นตาลล้วนเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ไม่นิยมปลูกใกล้บ้านหรือไม่นิยมปลูกในรั้วบ้าน เนื่องจากเชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณสิงสถิตอาศัยอยู่นั่นเองและโดยเฉพาะต้นไทรเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อกันว่ามีเทวดาสถิตยอยู่เช่นกันจึงไม่เหมาะที่จะนำมาปลูกในบริเวณบ้านถึงแม้ว่าต้นไทรจะไม่ได้นำเรื่องร้ายๆเข้ามาภายในบ้านก็ตาม 4. ต้นชบา ต้นชบาดอกชบามีสีสันที่สวยงามสะดุดตาทำให้บ้านดูสวยงามแต่ในสมัยโบราณไม่ไดยมปลูกต้นชบาเอาไว้ภายในบริเวณบ้านเพราะเนื่องจากดอกชบานั้นมักถูกนำไปใช้ในเรื่องร้ายๆอย่างเช่นนำดอกชบามาร้อยเป็นพวงนำไปสวมคอหญิงสาวที่เป็นชู้หรือ ลักรอบได้เสียกันดอกชบาจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเล่นชู้และในสมัยก่อนก็นำดอกชบามาทําเป็นพวงมาลายัยดอกชบาครองคอประจานนักโทษที่ถูกประหารสวมคอนักโทษที่กําลังจะถูกประหารชีวิตในสมัยราชการสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อตนกรุงรัตนโกสินทร์คนไทยก็ใช้ดอกชบาในพระอัยการ ลักษณะผัวเมียเพื่อประจานผู้หญิงแพทย์สยาฉะนั้นจึงถือได้ว่าดอกชบาเป็นต้นไม้อัปมงคลจึงไม่นิยมนำมาปลูกในบ้านแต่ถ้านำมาปลูกในบ้านเชื่อกันว่าทำให้คนที่อยู่ภายในบ้านจะถูกเชื่อมโยงกับการเกิดคดีความมีงานเข้าอาจเกิดเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลได้จึงเชื่อว่าดอกชบาเป็นไม้อัปมงคล 5. ต้นชนชม ต้นชนชมซึ่งความหมายของคำว่าชนชมชื่อนี้มีความหมายสองในทั้งในเรื่องดีและเรื่องไม่ดีหากมองในเรื่องด้านดีการปลูกต้นชนชมเอาไว้ในบ้านจะส่งผลทำให้มีผู้คนมาชื่นชมนิยมยกย่องมีผู้คนมาชื่นชมชื่นชอบกลายเป็นที่รักของคนทั่วไปแต่หากมองในเรื่องด้านที่ไม่ดีมองในแง่ร้ายต้นชนชมเป็นการชักชน ชวนให้คนมาเชยชมจึงไม่เหมาะสำหรับที่จะนำมาปลูกภายในบ้านโดยเฉพาะบ้านที่มีลูกสาววัยแรกรุ่น เพราะเป็นการชักนำหนุ่มๆให้เข้ามาหาลูกสาวได้เป็นการปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียเกิดขึ้นได้เป็นความเชื่อของคนโบราณที่ห่วงลูกสาวบ้านที่มีลูกสาวก็จะไม่ปลูกต้นไม้ชนชมชนิดนี้เด็ดขาดและนอกจากนี้ยางของต้นชนชมค่อนข้างจะเป็นอันตรายหากผิวหนังไปสัมผัสโดนยางของชนชมเข้า อาจจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนได้นั่นเอง 6. ต้นงิ้ว ต้นยิ้วไม่ควรปลูกไว้ในบ้านเพราะเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งการมีชู้แต่ถ้าหากปลูกตามสถานที่ที่เป็นองคอ์กรอาคารสำนักงานหรือสวนอาหารบางแห่งก็ไม่เป็นไรเพราะต้นยิ้วเป็นต้นไม้สูงใหญ่และมีดอกดูวสวยงามตาและที่สำคัญต้นยิ้วเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีหนามแหลมคมมากโดยในนิทานชาดกเรื่องนางกากีที่พระยาคุดลักพาตัวนาง ไปจากพระโพธิสัตว์นำไปสมสู่อยู่บนวิมานฉิมพรีซึ่งในเรื่องกากีนี้ต้นงิ้วถูกเรียกว่าวิมานฉิมพรีซึ่งเป็นอัปมงคลซึ่งถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีและจากไตายภูมิพระร่วง พิภพนรกผู้คนที่ทำผิดลูกผิดเมียจะต,ต้องไปปีนต้นงิ้วหนามแหลมคมนี่แหละจึงทำให้ต้นงิ้วถูกตีความออกมาในความหมายของการมีชู้ไม่เป็นมงคลโดยสิ้นเชิงนั่นเองและต้นงิ้วป่าจึงเป็นสัญลักษณ์ของการมีชู้เป็นไม้ที่ไม่เป็นมงคลดังนั้นคนไทยโบราณจึงไม่นิยมปลูกต้นงิ้วไว้ในอาณาจักรบริเวณบ้าน 7. ต้นรักต้นรักถึงแม้ว่าชื่อต้นรักจะไปในทางที่ดีและนิยมนำดอกรักมาร้อยเป็นมาลัยใช้ในงานมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับความรักเพราะดอกรักสื่อความหมายถึงความรักเช่นงานมันและงานแต่งงานแต่ตามความเชื่อโบราณการปลูกต้นรักภายในบ้านมีความเชื่อกันว่าต้นรักจะทำให้เกิดความรักยุ่งยากซับซ้อนขึ้นและกลายเป็นคนรักมาก คนมากรักหลายรักรักมากเยอะจึงไม่เป็นมงคลตามความเชื่อของคนไทยในสมัยก่อนและนอกจากนี้ยางของต้นรักถ้าหากไปสัมผัสดโดนเข้าอาจเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้แป่ต้นรักกรรมต้นรักกรรมคำว่ารักกรรมหมายถึงชอกช้ำ เจ็บปวดตรอมตรมหัวใจมีแต่ความชอกช้ำระกรรมซวงอยู่ตลอดเวลาชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าระกรรมช้ำชอก เพราะฉะนั้นตั้งแต่โบราณจึงถือว่าต้นระกามนั้นไม่เป็นมงคลโบราณเชื่อว่าหากปลูกไว้ในบ้านถ้าปลูกแล้วจะต้องชอกช้ำรากามใจมาให้อยู่ตลอดเวลาไม่มีความสุขมีแต่เรื่องเข้ามาทำให้เสียใจตลอดเวลาและที่สำคัญอีกอย่างคือลักษณะของต้นระกามเป็นต้นพุ่มแตกเป็นกอลำต้นมีน้ำแหลมยาวเยอะมาก ซึ่งถ้าหากใครเข้ามาใกล้จะเกิดอันตรายได้ก้าลั่นทมลั่นทมเพราะเชื่อกันว่าชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ไม่เป็นมงคลเพราะคำว่าลั่นทมออกเสียงคล้ายใกล้เคียงกับคำว่าระทมซึ่งแปลว่าเศร้าเสียใจทุกข์ฉะนั้นถ้าหากบ้านไหนปลูกก็จะได้รับความทุกข์ไปด้วยนั่นเอง คือปลูกไว้ในบ้านไม่ดีมีสุขก็จะกลายเป็นทุกขุครองจะห่างเหินมีแต่ความทุกข์ทรมานใจระทมใจนานาประการดอกลั่นทมถึงแมว้ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้วก็ตามเพราะมีลำต้นใหญ่แข็งแรงงดงามกรีบดอกสวยงามระมุนตา กลิ่นหอมจับใจแต่ความเชื่อที่ไม่ดีเกี่ยวกับต้นนี้ก็ยังไม่เสื่อมคลายจนเชื่อกันว่าหากใครปลูกต้นลั่นทมไว้ในบ้านคนทั้งบ้านก็จะมีแต่ความทุกข์กระทมขู่ครองจะห่างเหินชีวิตจะมีแต่ความทุกข์นั่นเอง สิบต้นโศกต้นโศกชัดเจนแจ่มแจ้งตั้งแต่ชื่อคำว่าโศกหมายถึงโศกเสียใจไม่สมหวังเชื่อกันว่าถ้าปลูกในบ้านจะนำมาซึ่งความเศร้าหมองความทุกข์และจะเกิดแต่เรื่องน่าเสียใจ ต้นโศกเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณของคนไทยที่ไม่นิยมนำมาปลูกในบ้านเพราะคำว่าโศกทำให้นึกถึงคำว่าโศกเศร้าซึ่งมาจากความรักที่ไม่สมปรารถนา แต่จริงๆแล้วชื่อเดิมของต้นโศกคืออโศกแปลว่าไม่มีความโศกเศร้าเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่โศกเศร้าแต่อย่างไรก็ตามหลายๆคนก็ยังมีความเชื่อว่าต้นโศกคํานี้ไม่เป็นมงคลหากนํามาปลูกในบ้านจะทําให้คนในบ้านมีแต่ความทุกข์ความเศร้าวความหมนหมองจะทำให้มีแต่เรื่องโศกเศร้าเสียใจ11ต้นเต่าร้าง ต้นเต่าร้างเนื่องจากเต่าร้างชื่อไปทางยาล้าง เพราะชื่อมีคำว่าร้างซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับการอย่าร้างร้างห่างออกไปในทางเลิกราหรืออย่าร้างกันบ้านไหนโปรกก็จะไม่มีความสุขความรักสันครอนครอบครัวแตกแยกไม่เป็นสุขเชื่อกันว่าหากสาม,มีภรรยาคู่ใดปลูกต้นเต่าร้างเอาไว้ในบ้านอาจทำให้มีแต่เรื่องต้องเลิกรากันไปและรวมถึงในสมัยโบราณ มีหมอผีสมัยก่อนใช้นำใบเต่าร้างเป็นส่วนประกอบสำคัญในพิธีไสยศาสตร์ทำให้ไม่เป็นมงคลและหากจะนำต้นเต่าร้างมาปลูกก็ต้องระวังยางของต้นเต่าร้างอย่าให้สัมผัสโดนเพราะจะทำให้เกิดผื่นแดงคันหรืออาจจะทำให้ถึงคันตาบอดได้ 12. ต้นนางแย้มป่าต้นนางแย้มป่าห้ามปลูกต้นนางแย้มป่า ในบ้านโดยเด็ดขาดเพราะตามความเชื่อบอกว่าตนนังแย้มป่า เป็นต้นไม้ที่มีทุตผีปีศาจส,สิงสู่อยู่ต้นนางแย้มป่าคนโบราณเชื่อว่าเป็นต้นไม้ผีสิงวันดีคืนดีจะกลายเป็นผีเอาก้อนอิดว้างปาบ้านถ้าหากปลูกไว้ภายในบ้านวันดีคืนดีต้นนางแย้มป่าจะสําแดงอิทลิฤทำร้ายอรังแกผู้คนในบ้านให้หวาดภวาเสียขวัญหรือเจ็บไข้ได้ป่วยหากปลูกไว้ในบ้านจะทำให้ขวัญภวาขวัญเสีย 13. ต้นไผ่ต้นไผ่คนไทยโบราณมักจะปลูกต้นไผ่ไว้ตามปลายทุ่งชัยนาไม่นิยมปลูกไว้ในบ้านเพราะถือกันว่าลำต้นไผ่ใช้เป็นคารสำหรับหามโลงหรือผู้เสียชีวิตแล้วไปฝังในป่าช้าต้นไผ่บางท้องถิ่นมีความเชื่อถือกันว่าต้องให้ผู้สูงอายุปลูกถึงจะดีกว่าและหนุ่มสาวต้องห้ามปลูกต้นไผ่ 14. ต้นปรงต้นปรงในภาคกลางเชื่อว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะไม่เป็นมงคลเพราะเนื่องจากใบของต้นปรงนิยมนำไปใช้ประดับตกแต่งขีบศพหรือทำพวงหลีดและนอกจากนี้ต้นปรงก็มีน้นาำแหลมและกลิ่นของดอกที่เป็นอันตรายต่อระบบประสาทอีกด้วยค่ะและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการ